คลองมาดโฮสเทลนะครับ โดนแล้วครับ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 นี่ครับนี่ครับมาแล้วครับ ปลาเก๋าครับเกาะกูดครับ เก๋าตุ๊กแกเกาะกูดครับนี่ครับตัวเล็กเกินไปนะครับตัวนี้ปล่อยครับ
น้ำใสมากเลยนะครับ คลื่นใช้ได้เลยนะครับ
โดนแล้วครับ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 โดนปลาหมึกแล้วครับ ปึ๊บนี่ครับโอ้โหกระจายครับ มาแล้วครับหมึกตัวแรกครับเกาะกูดครับ ทางลงนะครับ ลึกลับซับซ้อนนะครับนี่ครับ ธรรมชาติมากนะครับเป็นผาหินนะครับ ดูดิครับน้ำจืดหรือเปล่านะครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับทริปนี้เราจะไปเที่ยวเกาะกูดกันนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางจากบ้านที่กรุงเทพนะครับไปบ้านที่ชลบุรีก่อนนะครับ ไปครับ
เราออกจากบ้านที่ชลบุรีนะครับ เอ่อตีห้าครึ่งนะครับแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มนะครับปตทนะครับเติมน้ำมันไป หนึ่งพัน สามร้อย เก้าสิบ บาท เต็มถังนะครับ เดี๋ยวเราจะออกเดินทางนะครับไปที่ท่าเรือแหลมศอกนะครับ จาก ชลบุรีนะครับถึงท่าเรือแหลมศอกก็สามชั่วโมง สามสิบห้านาทีนะครับระยะทางสองร้อยหกสิบสองกิโลเมตรนะครับเพื่อไปขึ้นเรือนะครับข้ามไปเกาะกูดนะครับ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
สิบโมงห้านาทีนะครับ เราเดินทางมาถึงท่าเรือเกาะกูดเอ็กเพรสนะครับนี่นะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องข้ามเกาะนะครับ ด้วยเรือสปีดโบ๊ทนะครับ เราข้ามรอบ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับ นี่นะครับค่าเรือนะครับ ไปกลับนะครับ เป็นเรือสปีดโบ๊ทนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับต่อคนนะครับ มีรอบการเดินเรืออยู่สามรอบให้เราเลือกนะครับ แล้วก็มีค่าจอดรถนะครับ ที่จอดอยู่ด้านข้างเลยนะครับนี่นะครับค่าจอดรถวันละห้าสิบบาทนะครับ เขาคิดเป็นสามวันนะครับเพราะเราไปสองคืนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ครับ เดี๋ยวเรารอเวลาแล้วลงเรือครับ ใช้เวลาเดินทางเจ็ดสิบนาทีนะครับ ตอนนี้บ่ายโมงสิบนาทีนะครับ ถึง บ้านคลองมาดนะครับ น้ำใสมากครับปลาเพียบเลยครับ นี่นะครับที่พักของเรานะครับ วันนี้เราพักที่ คลองมาดโฮสเทลนะครับ ดูครับห้องพักนะครับ สวยงามนะครับมีห้องครัวนะครับให้เราทำอาหารด้วยนะครับ นี่นะครับ เราพักห้องนี้นะครับ ราคาห้องพักก็คืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ นี่นะครับก็มีตู้เย็นให้นะครับ ห้องแอร์นะครับที่นอนนะครับ นี่นะครับ มีไดร์เป่าผมนะครับ ห้องน้ำนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับนี่นะครับห้องน้ำก็ขนาดกระทัดรัดนะครับ โอเคเลยนะครับสวยงามนะครับ น้องคนดูแลก็อัธยาศัยดีมากครับ แล้วก็ตอบในเพจนะครับสนใจก็ จองเข้าไปในเพจนะครับ ถึงเวลาปฏิบัติหน้าที่แล้วครับ วันนี้ผมมากับคันไดว่าอิมรันดาร์นะครับ ลอกไดว่าการูด้านะครับ สาย พี อี ศูนย์จุดแปด เพแลบนะครับ ปลายยางซีแมนครับ เดี๋ยวลองดูนะครับตามหาปลาเก๋าตัวแรกนะครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับ นี่ครับมาแล้วครับปลาเก๋าตัวแรกครับ เก๋าตุ๊กแกครับสวยเลยครับตัวนี้ นี่ครับ ปลาเก๋าตุ๊กแกเกาะกูดครับนี่ครับตัวเล็กเกินไปนะครับตัวนี้ปล่อยครับ ไป โดนแล้วครับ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 นี่ครับนี่ครับมาแล้วครับ ปลาเก๋าครับเกาะกูดครับ โอ้โหตัวที่สองมาแล้วครับนี่ครับ นี่ครับกำลังจุดฟ้าครับตัวเล็กนะครับ
ที่พักนะครับมีเรือคายักให้พายฟรีนะครับ มีอาหารเช้าด้วยนะครับ ไปครับ ลุย นี่นะครับบรรยากาศนะครับ บรรยากาศดีครับน้ำใสมากเลยนะครับ คลื่นใช้ได้เลยนะครับ ห่างๆนะครับ ถือว่าไม่แรงนะครับพอตกปลาได้ครับ ดูครับวิวก็สวยนะครับ เดี๋ยวเราลองพายเรือดูหมายสักรอบนึงครับ ดูหมายครับ หมายนี้น่าจะมีตัวนะครับ เดี๋ยวลองตีปลาหมึกดูครับ พี่กิตนะครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านปลาหมึกครับ แจ้งมานะครับว่าที่นี่ต้อง สองจุดสอง สีธรรมชาติครับ ไม่มีนะครับ มีแต่ สองจุดห้า นะครับ สีธรรมชาติครับ เดี๋ยวลองดูครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ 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 โดนปลาหมึกแล้วครับ ปลาหมึกตัวแรกครับ เกาะกูดครับ มาแล้วครับ ดูนะครับ เป็นหมึกอะไรครับตัวนี้ นี่นะครับ ปึ๊บ นี่ครับ โอ้โห กระจายครับ มาแล้วครับ หมึกตัวแรกครับ เกาะกูดครับ สีธรรมชาติพิกิตครับ ได้ผลนะครับ นี่ครับ สุดยอดครับ สิบโมงสิบห้าแล้วนะครับ ต้องไปแล้วครับ เดี๋ยวจะไปขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวรอบเกาะนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ารอบเกาะนะครับ ขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวจะเป็นยังไงนะครับ ไปครับ
มอเตอร์ไซค์นะครับ ค่าเช่าวันละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ไปครับ ขับรถเล่นเกาะกูดกันครับ
ถนนหนทางครับ ใช้ได้เลยครับ
น้ำตกคลองยายกี่นะครับ ลองเข้าไปดูครับ ขับมอไซค์มานะครับ ทางเข้าก็ลึกลับดีครับ นี่ครับทางลงนะครับ ลึกลับซับซ้อนนะครับ นี่ครับ ต้องไต่เชือกกันเลยครับ นี่นะครับน้ำตกนะครับ สวยงามใช้ได้เลยครับ ธรรมชาติมากนะครับ เป็นผาหินนะครับ นี่นะครับ สวยนะครับ นักท่องเที่ยวเพียบนะครับ มีปลาด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าจะเห็นกันหรือเปล่านะครับ ดูนะครับ น้ำนะครับ สวยนะครับ น้ำตกนะครับ ถ้าน้ำเยอะๆก็น่าจะสวยกว่านี้นะครับ ดูดิครับ น้ำจืดหรือเปล่านะครับ น้ำจืดนะครับ
กับทริปเกาะกูดนะครับ สามวัน สองคืนนะครับ สนุกมากๆนะครับ หมายตกปลาเพียบเลยนะครับ เหมาะที่จะหลอกแม่บ้านนะครับ มาเที่ยวนะครับ แล้วเราก็มาตกปลานะครับ สำหรับหมายตอนกลางคืนนะครับ ก็มีหมายตกปลาหมึกนะครับ ท่าเรือน้ำลึกนะครับ ได้ปลาหมึกเยอะเลยครับ สำหรับค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าน้ำมันนะครับ จากชลบุรีนะครับ ไปกลับนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ ค่าห้องพักคืนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ เราไปสองคืนนะครับ ก็ สามพัน บาทครับ ค่าเรือไปกลับนะครับ ต่อคนนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ เราไปสองคนนะครับ ก็ สองพันสองร้อย บาทครับ ค่าจอดรถ สาม วันนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ค่าอาหารราคาปกติเลยนะครับ ค่าอาหาร สี่ มื้อนะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาท ค่าเช่ามอเตอร์ไซค์ หนึ่ง วันนะครับ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ รวมทริปนี้เราใช้เงินไปทั้งหมด แปดพัน บาทนะครับ ตกปลาให้สนุกใช้ชีวิตให้มีความสุขนะครับ